โรงเรียนไหนๆก็มีคนชื่อเม เมลีด เมเนิร์ด หรือเมทอม แต่มีอยู่เมหนึ่งที่พิเศษกว่าเมอื่นๆ
เมไหนวะ
เออ เมย์ไหน
แล้วเมไหนอ่ะ
ก็เมย์ไหนนั่นแหละชื่อมัน คนที่หน้านิ่งๆ ไม่ค่อยคุยกับใครอ่ะ
เมไหน เธอมีความลับบางอย่างที่บอกใครไม่ได้ ทุกครั้งที่เจอรุ่นพี่คนนี้ เธอจะใจเต้นแรง
รุกคาด
และเมื่อเธอใจเต้นแรง
เสียงอะไรอ่ะ
ก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาแบบนี้
เดี๋ยวเมไหน แกทำอะไรได้บ้างอ่ะ แล้วแกปล่อยสายฟ้าได้ปะแล้วมันแรงสุดได้แค่ไหนหรอ
แค่สลบอะ
ชาร์จมือถือได้ปะ
เอาไปเก็บเลยไป
เราเห็นแกมองพี่เฟรมอยู่บ่อยๆอ่ะ แกชอบพี่เขาเหรอ
น้องเมย์ไหน เย็นวันอาทิตย์นี้ว่างไหมอะ
แก พี่เฟรมเขาชวนฉันไปวิ่งวันอาทิตย์เนี้ย
พี่เฟรมไข่เกรียมแน่เลยว่ะ
ไม่มั่นใจเลยอะ
เอาน่ามันต้องมีสักวิธีหนึ่งแหละ ที่ไฟจะไม่ช็อตพี่เฟรมอ่ะ
ไม่ใช่เรื่องช็อตเราไม่รู้จะแต่งหน้ายังไงดีอะ
พี่เฟรมอ่ะเขาไม่คิดเรื่องอะไรหยุ่มหยิมพวกนี้หรอก แค่แกยิ้มอ่ะก็น่ารักจะแย่อยู่แล้ว
เอาอย่างนี้ดีไหม พี่ขออัดฉีดน้องเมย์ไหนนะ ถ้าวิ่งแข่งชนะอะ
น้องเมย์เป็นแฟนพี่นะ
เธอไปอยู่ที่ไหนมา Come on come on come on เจอกันสักทีในคนน่ารักอยู่ไหนอะ Come on come on we are kawaii Baby baby เรามาเอาหัวใจโดนกัน แต่เบาๆเท่านั้นก็ใจละลายเราก็ไม่ค่อยเหมือนใครอาจจะเป็นใครที่ไม่ค่อยเหมือนเราเราก็แปลกๆเหมือนกัน Come on come on come on รักกันดี Baby baby ไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใคร จะเป็นใครหน้าไหนถ้าไม่ใช่เธอ
เมไหนไฟแรงเฟร่อ
คิดจะชอบพี่เฟรมเหรอ เป็นแค่เมไหนอ่ะ ก็น่าจะรู้ตัวนะ ว่าควรอยู่แค่ตรงไหน
หยุดนะ เมย์หนีแล้ว
กูเมลีด
1 ตุลาคมนี้ดูโรงไหนก็สนุก